สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ กลับมาพบเราอีกครั้งนะคะ ในรายการชาวนายุคใหม่
ชาวนายุคใหม่
รายการชาวนายุคใหม่เป็นรายการที่เกิดจากแรงบันดาลใจ ที่อยากจะช่วยเหลือเกษตรกรไทยให้สามารถทำกินและพึ่งพาตัวเองได้อย่างยั่งยืนค่ะ
วันนี้ครูพาเรามาดูเรื่องกล้วยกล้วย
โอ้เรื่องกล้วยๆคือเรื่องง่ายๆใช่ไหมคะครู
ไม่ใช่กล้วยที่ไม่กล้วย
กล้วยที่ไม่กล้วย
อ่าวันนี้ครูจะพามาดูเรื่องกล้วยหอมทองที่จังหวัดเพชรบุรี
ค่ะ อืม
กล้วยนี้ที่มันไม่กล้วยเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าณวันนี้กล้วยหอมเนี่ยเป็นกล้วยที่มีคุณค่าทางอาหารสูง
โอ
บำรุงส้มอง
ค่ะ
สามารถเปลี่ยนเป็นพลังงานได้รวดเร็วและที่สำคัญ
ค่ะ
กล้วยหอมทองตัวนี้เป็นพืชนโยบายที่รัฐบาลกำลังส่งเสริมให้ไปปลูกแซมในสวนยาง
อืม ค่ะ
เพื่อเป็นการเพิ่มรายได้ให้พี่น้องเกษตรกร
โอ้โฮ
ในช่วงที่ยางตกต่ำ
เยี่ยมเลยค่ะครูอย่างนี้ก็เหมือนการช่วยให้เกษตรกรมีรายได้ใช่ไหมคะ
อืมอืม ถูกต้องถูกต้องลูก
แล้ววันนี้ครูพาหนูมาที่เพชรบุรีนี่มาเจอใครคะ
อืมครูนัดคนต้นแบบไว้แล้วนะ
แสดงว่าใช่คนนู้นหรือเปล่าคะครู <laughs> สวัสดีค่ะ
อ้าวใช่อ่ะสวัสดีครับสวัสดีครับนี่พี่บรรพต
ค่ะ
อ่านี่พี่บรรพตนี่ละนะเป็นผู้ช่วยผู้จัดการสหกรณ์การเกษตรบ้านลาดจำกัด
ค่ะ ถ้าอย่างนั้นวันนี้น้องแป้งขอมาเรียนรู้เรื่องกล้วยๆด้วยนะคะ
ได้ครับได้ครับเราส่งเสริมเกษตรกรสมาชิกของสหกรณ์นะครับซึ่งมีพื้นที่ที่เหมาะสม
ค่ะ
อือฮึ
นะฮะมีดินดีมีน้ำมีใจเนี่ยนะ
อืม
แล้วก็ส่งเสริมให้ปลูก แล้วเรารับซื้อโดยมีราคาประกัน
อืมแล้วทราบว่าส่งยันออกต่างประเทศไปประเทศไหนบ้างครับ
นะครับ เราส่งไปประเทศญี่ปุ่นครับ
โอ
ญี่ปุ่น
ครับ
้ไปกันถึงญี่ปุ่นเลยืค่ะแล้วที่นี่อะค่ะ
อ ม
เราปลูกกล้วยหอมทองกันมาตั้งแต่เริ่มแรกเลยหรือเปล่าคะ
อ๋อเมื่อก่อนนี้เขาไม่ได้ปลูกกล้วยหอมทองหรอกครับเขาจะปลูกพวกมะนาว
ค่ะ อ
ปลูกพวกืผักต่างๆนะครับรวมทั้งบางบางแปลงก็ทำนาด้วยนะฮะ
ม
อืมเกษตรผสมผสานทั่วไป
แต่ ใช่ครับ
ค่ะ
ครับผม
แต่สหกรณ์เราเนี่ยนะเมื่อเราเห็นพอที่จะรวมกลุ่มกันปลูกกล้วยได้เนี่ยเราก็มาส่งเสริมแต่แรกๆเนี่ยนะครับเขาไม่ได้เขาไม่ได้ปลูกแบบปลอดสารเขาก็ใช้สารเคมีทั่วไปแ
อืม อืม
ค่ะ
ต่สหกรณ์เนี่ยมาค่อยๆมาทำพัฒนาแล้วก็ส่งเสริมให้เขาเนี่ยปลูกแบบไร้สาร
อืม
นะครับปลูกแบบปลอดสาร
อืม ค่ะยอดเลย
คือใช้ใช้มาตรฐาน จี เอ พี
ใช่ครับ
ยังไม่ใช่อินทรีย์นะเออต้องยืนยันนะลูกเพราะว่าณวันนี้เนี่ยเป็นปลอดภัย
ใช่ครับ ใช่
ซึ่งมีระบบมาตรฐาน จี เอ พีคือเกษตรดีที่เหมาะสมเพราะนั้นอย่าตกใจว่าโอ้ยพอบอกว่ากล้วยปลอดภัยปลอดภัยแล้วฉันทำไม่ได้นะเพราะฉะนั้นทางสหกรณ์เนี่ยเขาส่งเสริมตรงนี้สำเร็จแล้วแล้วตลาดต่างประเทศยอมรับแล้ว
ค่ะ อืม ค่ะ
ตอนนี้ถ้าพูดถึงกล้วยเนี่ยนะสหกรณ์ที่ประสบความสำเร็จต้องบ้านลาด
ต้องบาลาน
นะ
ครูขาน้องแป้งอยากรู้แล้วค่ะว่าขั้นตอนการปลูกกล้วยค่ะ มันมีขั้นตอนกันยังไงบ้างอะคะ
อืมต้องถาม
อืม
คนต้นแบบสิ
ค่ะ
คืออย่างนี้นะ การปลูกกล้วยเนี่ยมันจะต้องมีตั้งหลายๆแปลง แล้วก็ของเราเนี่ยมีหลายแปลงมาก แต่วันนี้จะพาน้องแป้งไปดูเกือบทุกแปลงเลย
โอ
อื
ตั้งแต่
้
ม
แปลงที่เริ่มปลูกจนถึงที่แปลงที่
ค่ะ
ตัดเก็บเกี่ยวส่งญี่ปุ่นได้ด้วยนะครับ
อืม
อืม
คันไม้คันมือเราสิ
ใช่ค่ะพอมากๆเลยค่ะครู
แต่เชื่อพักก่อนเถอะนะครับเดี๋ยวได้วางแผนว่าจะเดินไปดูแปลงไหนกันบ้าง
ได้ค่ะ ถ้างั้นเดี๋ยวเราพักกันสักครู่นะคะ แล้วก็กลับไปเรียนรู้กันในช่วงหน้านะคะ ในช่วงตะลุยแนวคิดค่ะ พี่การคะทำไมของเราเต็มไปหมดอย่างนี้คะพี่ทำเมนูอะไรคะเนี่ย
อลังการขนาดนี้ก็ต้องเป็นข้าวไรซ์เบอร์รี่คลุกกะปิสิคะ
ข้าวไรซ์เบอร์รี่คลุกกะปิโอ้โหทำได้ไหมคะพี่อ๋อ
เราจะเริ่มจากการทำหมูหวานก่อนนะคะ
ค่ะ
อันนี้มีกระเทียม รากผักชี แล้วก็เม็ดพริกไทยนะคะ
โอเคค่ะ
โอเค น้ำมันค่ะน้ำมัน น้ำมันร้อนแล้วที่แป้งตำไว้เมื่อกี้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ลงเลย
หมูหวานทำ
หมูค่ะหมูหมู อุจุ
จ้า
ผัดหมูให้สุกก่อนนะคะ
ค่ะ
แป้งเอาน้ำให้พี่ก่อน เหนียวได้ที่แล้วค่ะแป้งคะ
ค่ะ อืม
ลำดับต่อไปเราจะทำข้าวคลุกกะปิกันนะคะ
อ๋อข้าวคลุกกะปิใส่น้ำมัน
น้ำมันสำหรับผัดค่ะ กระเทียมและพริกค่ะ
แล้วก็กระเทียมและพริกนะคะ
เตรียมกะปิค่ะแป้ง
ค่ะกะปิ
ตักไว้ให้พี่ครึ่งช้อน ผัดให้กะปิหอม ข้าวค่ะ
ข้าวนะคะ
เอาข้าวลงไปคลุกเลย เรา
ค่ะ
ชิมข้าวก่อน กะปิหอมๆมาก
อืม
จุ้ง อุ๊ย
หุย
รอบจานพอดีเลยค่ะ
อ่า
น่ารักน่าชัง เสร็จแล้วค่ะแป้งคะ
โอ้
นี่มันเมนูชาววังหรือครัวบ้านๆคะเนี่ย
ย น่ากินมากๆเลยค่ะพี่หนูขอเลยพี่อีกสักรอบ
ตายแล้ว เดี๋ยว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  ให้เขาดูก่อน
ให้อีกแล้วเหรอ
ข้าวไทยทำอะไรได้มากกว่าที่คุณคิด ข้าวไรซ์เบอร์รี่ชาวนายุคใหม่ ผลิตโดยชาวนาไทย สั่งซื้อข้าวไรซ์เบอร์รี่ชาวนายุคใหม่ได้ที่ inbox เฟซบุ๊กชาวนายุคใหม่ หรือโทรสอบถามได้ที่ ศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด หก แปด ศูนย์ หก หก หก
ร่วมสนับสนุนให้ชาวนาไทยพึ่งพาตนเองได้อย่างยั่งยืนโดย กรมการค้าภายใน
กลับเข้าสู่ช่วงตะลุยแนวคิดค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็เริ่มจะมาเรียนรู้ขั้นตอนการปลูกกล้วยหอมทองกันแล้วค่ะ
เดี๋ยวก่อนอื่นนะครับที่จะมาเรียนรู้เนี่ยรู้จักกับเจ้าของแปลงก่อน
โอ้
พี่ประยุทธ์
สวัสดีครับ
สวัสดีค
สวัสดีครับสวัสดีครับสวั
พี่ประยุทธ์ครับสวัสดีครับ
่ะ
สดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แต่อยู่ข้างหลังเนี่ยค่ะ มีอายุเท่าไหร่แล้วคะ
อ๋อกล้วยที่ปลูกนี้นะครับ
ค่ะ
ตอนนี้ยี่สิบสองวันพอดีครับเนี่ย
อืม ยี่สิบสองวัน
ปลูกได้ยี่สิบสองวัน
พื้นที่แปลงนี้ของพี่เท่าไหร่เนี่ยที่ปลูกใหม่เนี่ยครับ
เอ่อประมาณสองไร่สองงานครับ
น้องแป้งค่ะ อยากจะรู้ว่าขั้นตอนนะคะ ในการปลูกกล้วยอะค่ะ เริ่มแรกค่ะ น้องแป้งต้องทำยังไงบ้างอะคะ
อ๋อถ้ามีเรามีที่อยู่นะ
ค่ะ
ว่างเปล่าอยู่เนี่ยเราก็ต้องไปจ้างรถไถเข้ามามาไถที่ด้วยพันสามนะ
อืม
ไถแล้วก็ให้เขาเกต
ไถลึกไถลึก
ทำระดับให้ดีเพื่อจะส่งน้ำให้ทั่วถึง
ครับ
ค่ะ
แปลงพอไถดีแล้วสองเที่ยวพอปรับสถานที่แล้วก็ยกร่องระยะหนึ่งวาหรือสองเมตร
สองคืนสองเม็ด
อ๋อหนึ่งวา
อ๋อ
นะ
อึ้ง
คือสอง
หนึ่งวาหรือ
อึ้งเออ
เมตรค่ะ
สองเมตร
แล้วแล้วระยะต้นล่ะครับ
ก็เท่ากันครับ
เท่ากันเพราะนั้นวาคูณวา
สองเมตร ครับ
วาคูณวาเท่ากับสี่ร้อยต้นต่อไร่
ชาวคุณวาค่ะ ค่ะ
ครับ
แล้วอย่างเอ่อตัวหน่อของกล้วยอะค่ะ น้องแป้งต้องไปหามาจากที่ไหนคะ
ก็ติดต่อทางสหกรณ์เขาสหกรณ์เขาจะมีธนาคารหน่อ ให้
อืม
อืม
ติดต่อถ้าธนาคารเขาอาจจะขาดแคลนตอนนั้นช่วงที่เราคนปลูกกันเยอะ
อืมอืม
ค่ะ
เราก็ต้องไปหาซื้อเอาเองจากจากชาวไร่ด้วยกัน
คือธนาคารหน่อของเราเนี่ยนะครับเราก็จะมีหน่อจากเกษตรกรในกลุ่มสมาชิกผู้ปลูกกล้วยนี่แหละครับนะฮะแล้วเราก็ซื้อ
ค่ะ
อืม
นะครับโดยจัดสรรเงิน ในกองทุนของสหกรณ์เนี่ยมาซื้อไว้
อืม
แล้วก็ไปแจกจ่ายให้สมาชิกที่ขาดแคลนหน่อ
อืม
นะครับแต่ทีนี้เรามีการคิดดอกเบี้ยด้วย
อืม
นะฮะ
อืม
ถ้าขอยืมเนี่ยจากธนาคารไปหนึ่งร้อยหน่อ
ค่ะ
อืม
ต้องคืนยี่สิบ
ไป
ดอกเบี้ยเราคิดยี่สิบ
อ๋อไปคืนร้อยยี่อ
นั่น ใช่
อื
ม
นั่นแหละครับใครไม่มีหน่อก็จะมาเอาอย่างนี้
ม
อ๋อหมายความว่ายืมมาปลูกกันก่อนโดย
แล้วปีหน้าเนี่ย ใช่ครับ
ค่ะ
โดยเราเนี่ยไปซื้อมา
ครับ
จะไม่ไปซื้อมาเบื้องต้นก่อนนะให้ให้เกษตรกรที่ไม่มีทุนในเรื่องการซื้อนอนเนี่ยรับไปปลูกมาคืน
ใช่ครับ ใช่
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
นะแล้วเราก็จัดสรรนี้ไปให้กลุ่มใหม่ไอ้ชุดใหม่ต่อ
ทีเนี้ยหน่อของกล้วยอะค่ะ ที่สมบูรณ์นะคะ เป็นยังไงคะ พอจะมีตัวอย่างไหมคะวันนี้
เดี๋ยวให้พี่ประยุทธ์ดูให้
อันนี้ใช่ไหมฮะ
อืม
นี่อันไหนดีกว่ากัน
ต้องใช้หนอนี้ครับหนอนี้คือสมบูรณ์
เออ มันยังไงฮะมันแตกแต่ง
เพราะกระโพกนี่จะใหญ่
อ๋อ
และปลอดจากโรคดูไม่มีตัวเจาะนะแล้ว
อืม ค่ะ
อืม
ก็ยอดเขาจะเรียวสมบูรณ์ต้นสด
อืม
อืม
พร้อมปลูกอย่างนี้ปลูกแล้วมันจะรอดร้อยเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
อืม
โอ้โฮ
ครับ
ดูดูลักษณะทั่วๆไปแต่อันนี้
อันนี้อันนี้ก็ยังไม่สมบูรณ์เท่าเท่า
อ๋อครับ
ยังไม่สมบูรณ์
ที่ควรเพราะว่าตรงนี้อาจจะมี
มีมีรอยเจาะมีมารอยโอเค
รอยเจาะนิดหน่อยอาจจะมีแมลงก็ไปใช้แล้ว
อื
ครูขานะถ้าตอนนี้เรามีตัวอย่างของหน่อแล้วเนี่ย
ม
เราลองปลูกกันดีไหมคะ
อืมจัดได้ใช่ไหมฮะเออพี่ประยุทธ์จัดได้
ครับครับครับเดี๋ยวจะปลูกให้ดูครับ
เราลองตรงไหนได้บ้างคะ
ใช่ไหมโอ้นี่ป่ะนี่ เดี๋ยวห้ามขุดเดี๋ยวผมเอง
<laughs>
เอาตรงไหนดี
ตรงนั้นเลยตรงจอบเลยตรงจงจอบ
นะเดี๋ยวเดี๋ยววัดซะหน่อยหนึ่งวา
หนึ่งว่า
ครับ
ฟับ
อืม
ฟับ
อื้อหือ
ฟับโอเค
ครูขา
มับนี่
โอ้โห
อืม
นี่คือความชำนาญของครูนะคะ ถ้าเกิดให้หนูทำก็
อ่ะน้องแป้งเอาไปเอาเอานอนลงมา
พรุ่งนี้ค่อยปลูก
อันนี้สมบูรณ์นะ
อ่าเอาวางสิ
คือเราก็วางเฉยๆเลยเหรอคะ
วางเฉยๆตั้ง
เอาวางให้ตรงอ่าครับ
นี่ค่ะ
อืม
อืม
นี่น้องแป้งกลับไปไปหัดทำ
ค่ะ
ต้องเหยียบเขาแน่นหน่อยครับ ต้องย่ำโคนเขาแน่นหน่อย
อ๋อมีไส้เดือนนะคะครู
ต้องท่องคาถาด้วยนะครับ
อ่า
<laughs> ดกดกดกมี
ดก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 
อะไรนะ อืมดกดกดกนะ
ว้าวสวยเลยค่ะ
อืม ไหนไหม
โอ้ค่ะน้องแป้งอยากลองขุดจังเลยค่ะ
เอามาเดี๋ยวครูมาร์กจุดให้ อ้าวนี่อ่ะตรงนี้อ่ะลองขุดดิ
ตรงนี้ใช่ไหมคะครู
ถ้าลายกว้างกี่เซนลูก
สามสิบเซนครับ
สามสิบค่ะ
อืม โอ้จะได้กินไหมวันนี้
เหมือนง่ายนะคะโอ้ค่ะแล้วแบบนี้ค่ะที่น้องแป้งปลูกอย่างเงี้ยแล้วเมื่อไหร่คะรากมันถึงจะแบบยึดติดกับดิน
อืมต้องถามปรมาจารย์สิลูกเอ
โอ้ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อ
ต้องมียี่สิบวันขึ้นนะ
ยี่สิบวันขึ้น
ยี่สิบวันใช่ไหมคะ
ยี่สิบวันรากก็จะสมบูรณ์
สังเกตง่ายๆลูกถ้าเกิดว่าเนี่ยเราเห็นเป็นใบเก่าใช่ไหมลูก
ค่ะ
นะเดี๋ยวพอไปประมาณสักสองสามวันมันจะเริ่มเหี่ยว
จริงเหรอคะ
พอมันแตกใหม่ขึ้นมานั่นแหละรากออกลูก
แล้วอย่างนี้ค่ะช่วงนี้ค่ะน้องแป้งต้องดูแลกล้วยของน้องแป้งยังไงบ้างคะ
อ๋อช่วงนี้เราต้องคอยให้น้ำเขาเสมอ
ค่ะ
ทุกเจ็ด
อืม
ทุกเจ็ดวันครั้ง นะแล้วก็คอยดูหญ้าเขาตัดหญ้าเขามั่ง
อืม
อย่าให้หญ้าเขามา ขึ้นจนเขา
อืม
หากินไม่ไหวไม่แย่งอาหารเขาหมด
วัชพืชวัชพืชต้องช่วยดูแลกำจัดวัชพืชให้เขาด้วยจะได้
ค่ะแล้วเรื่องปุ๋ยอะคะ
โอ้ปุ๋ยนี่ก็ใส่เดือนละครั้งพอสักเดือนละครั้ง
อืม
ใช้ใช้ยูเรียใช่ไหมครับใช้ยูเรียหนึ่งช้อนแกงหนึ่งช้อนแกงครับผม
ครับ ระยะแรกนะเราใช้ยูเรีย พอยี่สิบห้าวันเราก็จะปาดเอ๊ะปาดเลยปาดทิ้งยอทิ้งเลยให้เท่ากันถ้าปาดเท่ากันมันจะตกเครือพร้อมกัน แล้วก็เสมอครับเสมอกัน
สูงเท่ากันเออสูงเท่ากันไม่เบียดไม่บังกัน
ครับ
เอครูคะแล้วอย่างนี้เราพอที่จะมีแปลง ที่โตกว่านี้ไหมคะ
อ๋อก็มีแปลง
อยากจะดูที่ออกรากแล้วใช่ไหมลูกมี
ใช่ค่ะ
ครับครับ
มีใช่ไหมครับ
ที่ออกรากแล้วจะอยู่ด้านนู้นครับ
อ่ะรบกวนพี่ประยุทธ์หน่อย
แปลง
ค่ะนำหนูไปเลยค่ะ
รบกวนพาเด็กๆไปเรียนนะครับ
ครับเชิญเชิญเชิญ
แล้วตอนนี้เราก็อยู่แปลงอีกที่อายุช่วงหนึ่งใช่ไหมคะ
ครับอันนี้คือนอสองนะ
ค่ะ
นอสองคือเราตัดเครือไปขายแล้วทำลายต้นเอามาคุมดินเป็นปุ๋ย
อ๋อคุมดินเป็นปุ๋ยค่ะ
นะ ครับแล้วทีนี้ก็ให้น้ำทุกเจ็ดวันเหมือนกัน
ค่ะ
อืม
ให้น้ำแล้วก็โยงโคนเขาหน่อย
อืมโคนโคนอืม
กันล้ม ให้รากเขาเดินดี ก็ไม่มีอะไรแล้วให้น้ำทุกเจ็ดวันแล้วก็ให้ปุ๋ยเดือนละครั้ง
อืม
อืม
รอไปหกเดือนเสร็จก็จะตกเครือ
ค่ะ หน่อสองนี่คืออะไรอะคะ
โอ้นอสองหมายความว่านอ ที่เราเก็บไปหนึ่งต้น จากต้นเดิมที่เราตัดเครือไปขายแล้วนะมันจะมีประมาณสี่หนอหรือห้าหนอ
ค่ะ
เราก็คัดไปปลูกต่อเหลือไว้ต้นหนึ่งไว้เป็นให้ให้มันออกปลีออกเครือต่อไป
เอาไว้ออกปลีเอาออกเครือ มันอย่างนี้น้องแป้ง เราปลูกด้วยหน่อในพื้นที่ใหม่
ค่ะ
จนเขาอายุแปดเดือนพอเราตัดเครือหมดปุ๊บเนี่ยเราก็จะขุดหน่อเนี่ยไปเข้าธนาคารหรือไปปลูกใหม่
ครับ
แต่จะเว้นไว้หนึ่งหน่อ
อืม ค่ะ
ที่อยู่ที่เง่าเดิมเนี่ยเมื่อเราเว้นไว้หนึ่งหน่อปุ๊บแต่จะทำลายไอ้พวกเง่าเก่าออกให้หมดเลยขุดออก
ครับครับ
อื
ให้เหลือเหลือเฉพาะหน่อที่เราคัดหน่อสวยๆไว้
ม ค่ะ
นะเสร็จแล้วก็ดูแลหน่อนั้นแหละ
โอ
ดูแลหน่อนั้นนะให้ได้อีกรอบหนึ่ง
้ ค่ะ
นะที่นี่ทำทำรอบเดียวหรือว่าต่อไปอีกรอบนึงฮะหรือแล้วแต่สภาพ
ได้ได้แค่รอบเดียวจะเอารอบเดียว
เออเป็นสองรอบหน่อรองได้อีกหนึ่งครั้ง
ครับ
อ่าอันนี้คือเรียกว่าหน่อสอง อายุจะสั้นลงไหมครับ
ก็จะไวว่าที่ปลูกใหม่หนึ่งเดือนนะครับ
อ๋อนับไอ้ที่เราเราไถที่เนี่ยนะอันนี้เขาจะได้นำหน้าเป็นหนึ่งเดือน
ครับ
มันลดต้นทุนได้ไม่ต้องไถใหม่
อืมใช่แล้วอายุไปอีกเดือนนะ
ใช่ครับ
ค่าแรงปลูก
ครับผม
ลดต้นทุนค่าแรงปลูก
อืม
ค่าไถใหม่ลดทุนได้หลายตังค์
อืมครับ
เอ๊ะแล้วอย่างต้นที่เราตัดไว้แล้วค่ะอันเนี้ยค่ะใช่ค่ะเราเอาไว้ทำอะไรได้บ้างอะคะ
อืมเศษนี้ใช่ไหมฮะ
อ๋ออันนี้เป็นปุ๋ยอีกทีครับเอาคุมดินด้วยประโยชน์นะคุมดินด้วย
ค่ะ
และเป็นปุ๋ยด้วย
พอย่อยสลายย่อยสลายก็กลายเป็นปุ๋ยณวันนี้คลุมอย่างนั้นหญ้าจะไม่ขึ้น
นะครับ หญ้า
อืม
ครับเพราะตรงนี้มีเดียวเขาจะต้องกำจัดหญ้าตรงนี้เออเป็น
ไม่ขึ้น
อ๋อค่ะอ๋ออย่างนี้
วัสดุคลุมดิน
ครับแล้วก็เก็บความชื้นได้ดีให้
นี่เอง
ครับผม
น้ำจะน้อยหน่อย
อืม
เอ๊ะแล้วอย่างนี้ตอนที่ให้น้ำอะค่ะของอย่างแปลงเนี้ยเราให้น้ำยังไงอะคะ
ก็เหมือนกันครับเหมือนกับแปลงแรก
ค่ะ
เจ็ดวันครั้งเหมือนกันใช้ใช้เปิดน้ำเข้าร่องหัวร่องเลยมัน
เจ็ดวันครั้งวิ่งเข้าร่องเลยใช่ไหมครับ วิ่งเข้าร่องเลยวิ่งเข้าร่องเรื่องปุ๋ยนี่ก็คล้ายๆกันใช่ไหมเอายูเรียมาสักสามเดือนสี่เดือนแล้วก็มายี่ห้าเจ็ดเจ็ด
ครับ ครับ ครับ
ใช่ไหมครับแล้วก็ก่อนที่จะตกเครือเป็นสาวเต็มที่ก็ใช้สูตรเสมอ
สู้เสมอ
ครูคะน้องแป้งสงสัยค่ะเมื่อกี้น้องแป้งมองไปทางนู้นนะคะอย่างกล้วยอันเนี้ยค่ะที่เราปลูกมาตั้งแต่ระยะที่หนึ่งระยะที่สองเนี้ยค่ะคือเราปลูกพื้นที่หนึ่งเนี่ย
อือฮึ เอาไว้ต้นเดียว
แค่ต้นเดียว
อืม
แต่ทำไมฝั่งนู้นเห็นมีตั้งสามสี่ต้นนะคะ
อ๋อไอ้น้ำกล้วยน้ำว้าไว้แนวกันลมครับ
อืม
อืม
เพราะ กล้วยหอมก็ไม่ชอบลม
ค่ะ
อืม
ศัตรูของกล้วยหอมที่ร้ายกาจที่สุดนั่นก็คือลม
ลม
อ๋อ
นะครับอ่า
โหครูคะตอนนี้น้องแป้งอยากดูแปลงต่อไปแล้วค่ะ
อ่ะ
ต่อไปจะเป็นแปลงอะไรคะ
ก็แปลงที่เขาโตเป็นสาวแล้ว
อ๋อไปดูกล้วยเป็นสาวหน่อย
ใกล้ตกเครืออีก
กล้วยเป็นสาวเลยใช่ไหมคะ
อ่ะอ่ะเอาเอาพี่พี่ประวุฒิเชิญนำหน้าก่อน
ครับ
นี่ใช่ไหมคะข้างหลังเรากล้วยที่เป็นสาวแล้ว
ครับใช่เนี่ยอีกประมาณเดือนเศษๆเขาก็จะใกล้ตกเครือเพราะต้องตัดแต่งใบเขาให้
อืม
ได้พอดีกับต้นนะไม่มากเกิน
ค่ะ
ดูใบ
ประมาณกี่เอาไว้ประมาณสักกี่ใบครับ
ก็ตักสิบเอ็ดหรือสิบสองใบ
สิบเอ็ดหรือสิบสองใบนับจากยอดลงมา
ครับนับจากยอดลงมา
เออ เออนับจากยอดลงมา
ค่ะแล้วในเรื่องของการให้น้ำอะคะ
จะได้ ก็เหมือนกันครับทุกแปลงต้องเจ็ดวันครั้ง
อืม
อย่าให้เขาขาดขาดไปได้
แล้วอย่างนี้เราพอที่จะมีแปลงที่เราพร้อมที่จะเก็บเกี่ยวไหมคะ
มันจะมีอีกแปลงหนึ่งแต่ว่าเป็นของอีกรายหนึ่งนะครับ
ค่ะ
อืม
ไม่ใช่ของคุณพี่ประยุทธ์นี่นะครับ
อืม
เดี๋ยวเราไปดูแปลงนู้นกันไหม
ค่ะก่อนที่เราจะไปนะคะแล้วก็มีของขวัญเล็กๆน้อยๆที่จะมอบให้ลุงประยุทธ์ด้วยค่ะนี่ค่ะเป็นเสื้อจากรายการเราเอง
อืม เอาใส่เลยครับใส่เลย
โอ้โหต้องใส่เลยนะ
จะเออจะได้เป็นทีมเดียวกันอือหือพอดีคืรับพอดีเป็นทีมเดียวกันแล้วนะเออชาวนายุคใหม่
อ ม ค่ะ <laughs> ค่ะแล้วก็ขอขอบคุณคุณลุงประยุทธ์มากๆเลยนะคะ
เออ ครับขอบคุณครับที่ให้ความรู้ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ ค่ะนะคะทุกคนแล้วตอนนี้นะคะเราไปพักกันสักครู่ก่อนค่ะแล้วค่อยกลับไปเรียนรู้ในช่วงหน้านะคะในช่วงรอบรู้รอบด้านค่ะ พี่การคะวันนี้ทำเมนูอะไรคะ
ข้าวไรซ์เบอร์รี่ผัดเขียวหวานแห้งค่ะแป้ง พอตั้งกระทะแล้วนะคะแล้วก็ใส่
ค่ะ
น้ำมันก่อน
น้ำมัน
เราจะเริ่มด้วยการผัดพริกแกงก่อนค่ะเราใช้แค่ครึ่งช้อนโต๊ะ
ครึ่งช้อนโต๊ะ
จ้ะ เราก็ผัด
โอ้โอ้น้ำมัน
อุ้ย หมูค่ะหมู
หมูค่ะหมู
นี่เราก็ผัดให้หอมก่อนนะคะหอมแล้ว
ค่ะใครอยากเป็นกงเป็นไก่อะไรอย่างนี้ได้หมดเลยนะคะ
ใช่ ขอน้ำหน่อยค่ะ
น้ำค่ะน้ำเปล่านะคะ อืม หอมจังเลย
อ่า
โหหมูเราดูชิ้นใหญ่แบบน่ากินมากค่ะพี่
อืม
แล้วอะไรอีกคะพี่
พริกค่ะพริกพริก
พริก
ใส่เลยค่ะแป้งค่ะ
ใส่พริกเลยนะคะ
จ้า
รูป
รุย
พริกสองสีเหรอคะพี่
เพื่อความสวยงามนะคะ
อ๋อ
โหระพา
โหระพาค่ะ หนึ่งหยิบมือ
ขอข้าวหน่อยค่ะ
ค่ะข้าวไรซ์เบอร์รี่นั่นเอง
แล้วก็ผัดนะคะ
ค่ะ โอ้โห
โอ้โห
พอสีข้าวไรซ์เบอร์รี่กับอาหารกับข้าวเนี่ยมันช่างสีมันช่างตัดกันเหลือเกินนะพี่นะ
ใช่ทำกับข้าวเป็นศิลปะค่ะแป้งคะ
อืม อ่า
ผัดเข้ากันเสร็จแล้วปุ๊บชิมค่ะแป้ง
ค่ะ อืม แกงเขียวหวานจริงๆ จิ้วโอ้โหย
จุคุย จะนี่จัดจานเสร็จแล้ว
โอ
เสร็จแล้วค่ะเมนูเราข้าวไรซ์เบอร์รี่ผัดเขียวหวานแห้งหมูค่ะ
้ย ค่ะ เชิญเลยนี่
ข้าวไทยทำอะไรได้มากกว่าที่คุณคิด ข้าวไรซ์เบอร์รี่ชาวนายุคใหม่ ผลิตโดยชาวนาไทย สั่งซื้อข้าวไรซ์เบอร์รี่ชาวนายุคใหม่ได้ที่ inbox เฟซบุ๊กชาวนายุคใหม่ หรือโทรสอบถามได้ที่ ศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด หก แปด ศูนย์ หก หก หก
กลับเข้าสู่ช่วงรอบรู้รอบด้านนะคะ ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่แปลงของคุณลุงปรีชาใช่ไหมคะบินพศ
ใช่ครับนี่ไงครับคุณลุงปรีชาครับ
โอ้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับอืม
โหหนูเห็นเนี่ยเต็มไปด้วยต้นกล้วยเยอะแยะเลยค่ะ ไม่ทราบว่าเนี่ยเราปลูกทั้งหมดกี่ไร่คะ
เฉพาะกล้วย
ปลูกกล้วยสามไร่ครับ
อ๋อ กล้วยแปลงนี้น่ะอายุ
แปดเดือนแล้วครับ
แปดเดือนแล้วนี่ก็นี่ก็พร้อมเก็บเกี่ยวแล้วใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่ครับ
ค่ะ เอ๊ะแล้วตอนที่มันอยู่ในช่วงพร้อมเก็บเกี่ยวเนี่ยค่ะครู เราต้องมีวิธีการดูแลยังไงบ้างคะ
ให้น้ำแต่งทาง
ครับ แต่งแต่งใบแต่งทาง
แต่งหนอใช่ครับ เพื่อไม่ให้ไปสีลูก
สีผิว
สีเครือใช่ครับ
อ๋อครับผม
อ๋อถ้าเกิดสีมันจะไม่สวยเหรอคะ
เดี๋ยว
มันก็จะ
ไม่ใช่เป็นจะด่าง
ผิวผิวมันจะ
ผิวมัน
ดำ
เสีย
เสีย
อืม
ทีนี้เราหยุดให้ปุ๋ยเมื่อไหร่
ตอนช่วงตัดปี
พอเราเริ่มตัดปลีใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ช่วงแต่ปีนี้อายุประมาณกี่เดือนนะคะ
อ๋อ
อยู่ประมาณหกเดือนแล้วหกเดือนครับหกเดือน
เดือนเจ็ดเดือนหกเดือนกว่าๆครับผม
อืม แล้วนี่ค่ะน้องแป้งสงสัยเรื่องน้ำค่ะ น้ำที่เรานำมาให้ต้นกล้วยเนี่ยค่ะ เป็นแหล่งน้ำมาจากไหนอะคะ
น้ำบาดาลครับ
จากแม่หนึ่งแม่น้ำได้ใช้ป่ะครับ
ใช้ครับ ถ้าน้ำบาดาลไม่ออกหรือว่าขัดข้องเท่าไหร่ก็น้ำแม่น้ำ
อ๋อ พี่บรรพตมันมีปัญหาเรื่องระบบ
มันอยู่ไกลครับ
เกี่ยวกับ จี เอ พี หรือเปล่าถ้าเอาน้ำจากแหล่งน้ำธรรมชาติมา
คือแหล่งน้ำธรรมชาติเนี่ยที่นี่นะครับได้รับการพิสูจน์แล้วมันไม่เป็นอันตรายต่อต้นพืชของเราใช้ได้
อ๋อใช้ได้ใช้ได้แต่เพียงแต่ว่าของของของลุงปรีชาเนี่ยน้ำบาดาลมาอยู่ในพื้นที่สะดวกกว่า
อยู่ ใช่
ค่ะ
อ๋อระบบวางไว้แล้ว
ใช่ครับ
อ๋อครับผม
ลุงคะแล้วอย่างนี้กล้วยเครือไหนที่เราตัดได้บ้างคะเครือนี้ได้หรือยังคะ
ยังไม่ได้ครับ
ทำไมถึงไม่ได้อะคะหรือว่ามันก็ดูน่าจะได้
เพราะลูกยังเป็นเหลี่ยม
อ๋อเนี่ยนะ
ยังไม่โตเต็มที่ครับ
เหลี่ยมๆนะ
อื
อีกสักประมาณกี่วัน
เจ็ดวัน
เจ็ดวันใช่ไหมโอ้ยังได้อีกหลายขีด
โอ้เจ็ดวันเดี๋ยวเจ็ดวันเรามาใหม่ <laughs> ค่ะ
ยังได้อีกหลายขีดใช่ไหมยังได้อีกหลายขีดแล้วอันไหนที่มันมันมันตัดได้แล้วมันมีไหมครับ
อย่างเครือนี้ตัดได้ครับ
เอออันนี้ได้อ๋อ
อืม แล้วอันนี้
อ๋อดูจุกตูด
ลุงตัดเองเลยไหมคะ
มีผลไหมจุก
สหกรณ์เข้ามาตัด
แล้วอ๋อต้นมามาพอดีเลย
โอ้
อ๋อ
ค่ะ
เอาเดี๋ยวพวกเรามาตัดให้เขาดูหน่อยเร็ว
เอา อืม
อืมอันนี้เลยใช่ไหมคะ
นี่มือโปรใช่ไหม
นี่ตัวนี้
เอ้ยเชื่อ
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยว
เอื้อ
อ๋
เอื้อโอ้
เนี่ยฮะ
อ
อืมสุดยอดเลยค่ะพี่
คือเราจะไม่ให้ช้ำไม่กระทบ
อืม ค่ะ โอ้
โอ้
นะฮะต้องทำดีๆ
ค่ะค่ะ
โอ้คล่องมาก
ไม่งั้นจะช้ำ
ครูคะเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนค่ะ เมื่อกี้พี่เขาไปแล้วเขาเอาไปไหนคะเนี่ยเราต้องตามไปหรือเปล่าคะ
เดี๋ยวเขาจะเอาไปขึ้นรถนะฮะเอาไปดูขนส่งแล้วก็เอาไปที่โรงงานแพ็คกิ้งของสหกืรณ์นะครับเดี๋ยวเรา
อ ม
อืม
ตามไปดูที่รถไหม
ค่ะค่ะตามไปดูกันดีกว่าค่ะ
อืมอ่าเชิญครับเชิญครับ
โอ้โหครูขาแบบนี้ดีดีเลยนะคะ สหกรณ์นะมาเก็บให้เราก็ไม่ต้องเสียค่าขนส่งเลย
อืมอันนี้เป็นข้อตกลงแน่ๆใช่ไหมฮะแต่ทีนี้มันอย่างนี้น้องแป้งในเรื่องของการขนส่งเนี่ยมันต้องใช้แรงงานมันต้อง
ครับ
ค่ะ
ใช้เทคนิคเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าให้ลุงวิชาทำคนเดียวเนี่ย มันอาจจะไม่ได้มาตรฐานตามที่เขากำหนดเพราะฉะนั้นระบบเนี่ยทางสหกรณ์ต้องเป็นผู้วาง
คือของลุงปีชาเนี่ยแกจบแล้วต่อไปนี้เป็นงานของสหกรณ์
อื
นะครับ
มนี่คือคุณภาพล้วนๆเลยนะ
แล้ว แล้วเนี่ยนะต้องห่อหุ้มอย่างดีแล้วก็บนรถเนี่ยนะต้องใส่ฟองน้ำ
ค่ะ ค่ะ
เออ
กันช้ำ นะครับเราจะทนุถนอมอย่างดี
โอ้
ครับผม
ค่ะ
นะครับเพราะว่าถ้าช้ำมากเนี่ยมันจะเป็นกล้วยตกเกรด
อืม
อืม
ทำให้รายได้ของลุงเนี่ย ลดลง
กล้วยเนี่ยเรามีส่งออกไปญี่ปุ่นด้วยอย่างญี่ปุ่นเนี่ยเขามีความต้องการกล้วยเยอะขนาดไหนคะ
ใช่ครับ โอ้เขาให้โควต้าของประเทศไทยเนี่ยนะครับปีหนึ่งเนี่ย แปดพัน ตันนะ
โอ
อืม้
เดี๋ยวๆนะคะไปพันตันครูขาเราไปปลูกกันบ้างดีกว่าค่ะครู
มันไม่ใช่ว่าใครนึกจะปลูกก็ปลูกแล้วญี่ปุ่นเขาจะเอาหมด
อืม
มันต้องมีการวางแผน
อืม ค่ะ
นะครับของเราเนี่ยต้องรวมกลุ่มกันแล้วก็ทำแผนโดยประสานงานกับทางสหกรณ์ญี่ปุ่นเขา
อื
อืม
นะครับ
ม
นะฮะเพราะว่าถ้าไม่วางแผนเนี่ย
ค่ะ
นะครับเราก็จะไม่รู้นะว่ากล้วยเนี่ยพอไปถึงญี่ปุ่นเนี่ยปริมาณเท่าไหร่
อืม
เราต้องมีแผนตั้งแต่แผนปลูกแล้วส่งไปทางญี่ปุ่นเขา
ค่ะ
นะฮะจะได้ทราบว่าอีกแปดเดือนเนี่ยเขาจะ มีตลาดขายได้มากน้อยแค่ไหนอย่างไรแล้วก็ประเทศญี่ปุ่นเนี่ยนะครับไม่ใช่ว่าเขากินกล้วยประเทศไทยอย่างเดียว
ค่ะ
นะฮะประเทศญี่ปุ่นเนี่ยเขาบริโภคกล้วยทุกวันก็จริงอะฮะแต่ว่ากล้วยส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นกล้วยจากประเทศฟิลิปปินส์
อืม
นะครับหรือประเทศโคลอมเบียนะฮะคอสตาริกาอเมริกาอเมริกาใต้
อืมคอสตาริกาครับ ครับผม
นะครับก็มีมากมาย
ค่ะ
นะฮะของประเทศไทยเนี่ยเป็นแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นกล้วยของประเทศไทยเนี่ยเป็นกล้วยที่ปลอดสารนะฮะกล้วยต่างประเทศนะครับไม่ค่อยปลอดสาร
ค่ะ
อืม
นะฮะถ้าประเทศไทยเนี่ยมีการบริหารดีๆนะครับโอ้โหต่างประเทศเขายังต้องการอีกเยอะนะครับเพราะว่ากล้วยไทยเนี่ยเป็นกล้วยที่อร่อยที่สุดในโลกนะครับยืนยันตรงนี้นะครับ
พี่แกบอกว่ามันต้องมีการวางแผนระยะปีเนี่ย ทางนี้ต้องบอกเลยบอกว่าฉันจะส่งสัปดาห์ละเท่าไหร่ตัน
อ
รับมาเท่าไหร่ต้องส่งให้ได้ด้วย
ื ม
เพราะเราเขาจะไม่เสี่ยงหรอก
ค่ะ
เพราะว่าการตลาดพวกนี้มันต้องมันต้องคุยกันให้รู้เรื่อง
ต้องคุยเป็นปี
ทีนี้ อ่าถึงได้บอกพี่พี่พี่ถึงบอกว่าการรวมกลุ่มเท่านั้นน่ะถึงจะแก้ปัญหาระบบตลาดตรงนี้ได้
โอ้โฮ
แต่ถ้าเกิดว่าพี่ปรีชาทำคนเดียวเนี่ยนะแค่ตัดก็ไม่ผ่านแล้ว ใช่ไหมเพราะไม่มีระบบการแก้ปัญหาตามลำดับเนี่ยมันต้องใช้กลุ่มลูก
<laughs> ค่ะ ฟังแบบนี้แล้วน้องแป้งค่ะ อยากจะไปดูวิธีการที่เขาจัดการกับผลผลิตที่จะส่งออกไปญี่ปุ่นจังเลยค่ะ แต่ว่าดูจากเวลาแล้ววันนี้ไม่น่าจะทันเลยค่ะครู
ไม่เป็นไรเรายังมีเวลาวันหน้าอีกเพราะนั้นเราเดี๋ยวค่อยย้อนกลับมาเรียนรู้กันใหม่
ค่ะ โหมาแน่นอนเลยค่ะ แต่ว่าวันนี้นะคะ หนูก็ต้องขอบคุณคุณบรรพตแล้วก็ลุงปรีชามากๆเลยค่ะ ที่มาให้ความรู้กับเราในวันนี้ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับ
และรายการชาวนายุคใหม่เรานะคะ ครูก็มีเสื้อมาให้ด้วยค่ะวันนี้ นี่ไงคะ นี่
ใส่เลย
เสื้อสวยๆค่ะ
ลองใส่เลยครับ
ไปเลยค่ะ
อืม
โอ้หล่อมากเลยค่ะครู
อืมพอดีพอดี
<laughs> นะคะ แล้วก็สำหรับแฟนรายการท่านใดนะคะ ที่ดูรายการไม่ทันนะคะ สามารถดูย้อนหลังได้ที่ YouTube และ Facebook นะคะ พิมพ์ค้นหาคำว่าชาวนายุคใหม่ค่ะ แล้วตอนนี้นะคะ เราก็มีช่องทางที่ให้แฟนรายการค่ะ สามารถพูดคุยสอบถามกันได้อีกหนึ่งช่องทางนะคะ ที่คือ ไลน์ แอดชาวนายุคใหม่ค่ะ ส่งคำถามข้อสงสัยกันมาได้เลย ที่สำคัญนะคะ ดูช่อง ห้า กดเลขหนึ่งค่ะ อย่าลืมติดตามชมรายการชาวนายุคใหม่นะคะ เพราะเป็นรายการที่ทุกคนต้องดูค่ะ ดูแล้วก็อย่าลืมช่วยการสนับสนุนเกษตรกรไทยด้วยกันนะคะ วันนี้ค่ะหมดเวลาลงแล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะ กับรายการชาวนายุคใหม่
ชาวนายุคใหม่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
มีดินดีมีน้ำมีใจเนี่ยแล้วก็ส่งเสริมให้เขาเนี่ยปลูกแบบปลอดสาร
ค่ะ
ณวันนี้เนี่ยเป็นปลอดภัย ซึ่งมีระบบมาตรฐาน จี เอ พีคือเกษตรดีที่เหมาะสมเพราะนั้นอย่าตกใจว่าโอ้ยพอบอกว่ากล้วยปลอดภัยปลอดภัยแล้วฉันทำไม่ได้นะเพราะนั้นทางสหกรณ์เนี่ยเขาส่งเสริมตรงนี้สำเร็จแล้วแล้วตลาดต่างประเทศยอมรับแล้ว
ค่ะ อืม ค่ะ
ต่างประเทศเขายังต้องการอีกเยอะเพราะว่ากล้วยไทยเนี่ยอร่อยที่สุดในโลก